สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้เรามีมีกล้วยไม้จากภาคใต้เป็นงานกออีกหนึ่งชนิดนะครับผมเอื้องแปรงสีฟันงานกอนะครับกอเดียว งานกอสวยนะฮะกอนี้แต่ใบเขาก็จะโรยหน่อยนิดนึงแล้วยอดก็จะแตกใหม่เนาะไม้ฤดูนี้จะเป็นแบบนี้กันทั้งหมดเลย เป็นกอนะครับผมยาวพอสมควร เนี่ยครับ เป็นกอเป็นแผ่นเลย เอื้องแปรงสีฟันถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อ่าที่ทนแดดนะครับผมหรือชอบร่มรำไรก็ได้ วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผม กอนี้เนี่ยครับ กอนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเดี๋ยวใบก็แตกนะครับผม กอนี้ผมจัดจำหน่ายอยู่ที่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่ง นะคะกอนี้ใครสนใจกอนี้ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะ เอื้องแปรงสีฟันงานกอกอนี้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้จากภาคใต้ดอกสีบานเย็นนะครับผมดอกสีบานเย็นชื่อเพราะพริ้งน่ารักคือชื่อเอื้องแปรงสีฟันเป็นชื่อของเขานะครับผมพอลักษณะดอกของเขาคล้ายๆแปรงสีฟันนะแต่สีสดสวยครับสีบานเย็นชมพูบานเย็นเลยนะครับผมกอนี้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งใครสนใจเอื้องแปรงสีฟันกล้วยไม้ป่าแท้ภาคใต้กอนี้ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องแปรงสีฟัน add ไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ